สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาพบกับช่างเล็กอีกเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาทำการ นี่ครับ วาล์ว วาล์วน้ำที่เราใช้นำตามบ้านทั่วไป นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซ่อม อาการของมันคือ เวลาปิดแล้ว น้ำยังปิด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 เอาตัวนี้เบาๆครับ วันนี้เราจะมาถอดซ่อม ดูว่า ยางโอลิงข้างในดีไหมหรือว่า ทำความสะอาดล้างตัวนี้ด้วยน้ำยาล้างห้องน้ำ แล้วก็จะดูตัวนี้ มันดูหลายได้หลายที่ครับตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ วันนี้เราจะมาดูกันว่า สาเหตุที่มันปิดไม่อยู่ คืออะไร นอกจากความสกปรกของตัวนี้ ตรงนี้มีสกปรกครับ ลิ้นวาล์วมันอาจจะลงไม่สุดนะครับ เวลาเราหมุนหมุนหมุนแล้วมันอาจจะ มันสุดแล้วแต่ทีนี้มันยังมีช่องระหว่างสองข้าง ยังเหลืออยู่หน่อยๆทำหลับให้น้ำมัน ไหลออกมาได้ครับ ไปเราไปถอดกันว่า ถอดยังไงประกอบยังไงและล้างยังไงวันนี้เราจะได้รู้กันครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับ อันนี้ถังเราเอาไว้ล้าง เดี๋ยวเราจะถอดให้พี่น้องของผมดูก่อนนะครับ มาพี่น้องเรามาถอดกัน เนี่ยมันติดมากับที่งานนะครับ แต่เรายังไม่ถอดตัวนี้เราจะคาไว้ก่อน ถอดตอนนี้ก่อน ด้วยกุญแจเบอร์สิบ นี่ นี่พวงมาลัยอันนี้แหวน นี่คือเป็นวิธีถอดอย่างถูกต้องนะครับเนี่ยจับตรงนี้ นี่แล้วก็งัดงัดงัด งัดเออ พอมันออกแล้ว แล้วก็หมุนใส่หมุนเข้าไป ก็ออกตัวนี้ นี่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ อืม นี่ครับ นี่ครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือลิ้นวาล์วนะครับหมุนออกได้เลย มันจะหมุนทวนข้างนะครับถ้าเป็นเกลียวน็อตเราธรรมดาเราจะหมุนแบบ อีกแบบหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้จะต้องหมุน ไม่เหมือนตัวอื่นเขาต้องหมุนกลับกันครับ นี่ครับ แล้วเราจะหมุนตัวนี้ออกด้วย จับนี่เลย อึดแน่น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 นี่นี่ ตัวนี้จะเป็น ทองเหลืองที่จะเป็นกระชับระงับตัวไม่ให้มันรั่ว นี่ครับ มันจะเป็นบีบซุปเปอร์ลีนตรงนี้ไม่ให้มันรั่ว ซุปเปอร์ลีนตัวนี้ยังยัง ยังใหม่อยู่ครับที่ท่านผู้ชม นี่ขาวๆนี่ครับ ยังใหม่ ยังใสอยู่ครับยังไม่ดำครับ แสดงว่าตัวนี้ใช้ได้ แล้วนี่ โอลิง โอลิงเราดู ก็นิ่มอยู่ครับใช้ได้ครับ แต่วันนี้ เรื่องของเรื่องคือ ตัวนี้เห็นไหม เวลาปิดมัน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 ไม่ชนด้านหลัง ไม่ชนตัวนี้ ไม่ชนตรงนี้มันจะมีรูอยู่ นี่ครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะถอดล้างนี่คือสาเหตุหลักที่มันปิดไม่อยู่ครับท่านผู้ชม นี่คือ หัวใจหลักของวาล์วน้ำที่เราใช้อยู่ทุกวันครับนี่ขนาดหกหุนครับใช้ในบ้านทั่วไปครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการล้างดูว่า อาการมันจะหายไหมอาการของมันคือ พอเวลาปิดแล้วมันจะน้ำออกปิดปิดปิดออกตลอดเวลาครับมันปิดไม่อยู่ มาครับ นี่ครับเทลงไปเลย ไม่ต้องเพเยอะครับ นี่ครับ ตัวนี้แนะนำ อย่าใส่ครับ ถั่วต้มหนมถ้วยมาแล้วค่ะ ครับผมพี่น้องเมื่อกี้ถั่วต้มหนมถ้วยนะครับ นี่ครับ แช่ไว้เลย เดี๋ยวผมจะแช่ไว้สักประมาณ สิบนาทีแล้วค่อยมาดูกันนะครับ และนี่คือเราก็แช่ไว้ประมาณ หลายผ่านไปหลายนาทีครับ เราก็จะมาดูกัน มือนี้จับได้นะครับเพราะว่ามือเราเป็นไม่เป็นแผลครับ แต่ถ้ามือเป็นแผลอย่าจับนะครับ มันจะแสบ มากๆเลยครับ ล้างน้ำในถังเลย อ่ะ พอแล้วไปแช่น้ำเลยครับ นี่ แช่น้ำเลย แช่เสร็จก็ขึ้นมา ขึ้นมา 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 นี่แหละครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียงกันไว้เลย เดี๋ยวเราจะลองมาใส่ดู นี่ครับใส่เข้าเหมือนเดิม ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวจะเอานี่ลองแช่น้ำยาดู ตามหลักมันแช่ไม่ได้ครับมันเป็นเหล็ก มันจะมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่ากับเหล็ก โอเคอันนี้เราเชื่อมเราแช่ไว้ก่อนครับ ท่านผู้ชม เรามาประกอบตัวนี้กันเลย หมุนเข้าไปเหมือนเดิมครับดูให้ดีครับ นี่มันมี ใส่ที่ผงหน่อยนึง ใส่เข้าไป นี่ครับ ใส่เข้าไป กุญแจ จับเหมือนเดิม ขัน ขัน ถ้ามือเราจับมันจะขันแน่นไม่พอแล้วก็ หมุน ใส่นี้เข้าไป เพื่อเอาตัวนี้มาช่วยจับ ในมือเรา ก็จะมีแรงขึ้น อืมพอพอพอ พอแล้วหมุนออก หมุนออกเสร็จปุ๊บ ใส่ อันนี้เขาเรียกตัวข่มซุปเปอร์ลีนอันนี้คือซุปเปอร์ลีนนะครับ ตัวนี้จะเสียไม่ได้นะครับจะเสียหรือชำรุดไม่ได้ไม่งั้นปิดไม่อยู่นะครับ นี่ ปิดท้ายด้วยน็อตบังคับ นี่ แน่นมาก ไหนดูสิที่เราแช่น้ำยาไว้ ก็โอเคครับท่านผู้ชมนี่เดี๋ยวล้างน้ำธรรมดาก่อน นี่
ผมยังนอนนึก นึกอาจารย์ฝันว่าอาจารย์ดีดบ้านทุกครั้งไปแต่ผมนึกมาก อาจารย์ดีดบ้านผมโอ้ขึ้นไป มันมันมันเป็นความคิดเลยเนาะ
จบ นี่ไงเป็นไง ปิดสนิทมิดชิดเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ สีสันใหม่ กว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็มันจะฝืด ฝืดอย่างนี้ดีครับถ้ามันลื่นๆไม่ดีนะครับ นี่ครับ สวยงามครับเสร็จงาน เดี๋ยวจะ นี่และแล้วเราก็มาใส่ประกอบเข้าไป นี่เป็นการทดสอบหรือว่าลอง อยู่สนิทเลยครับท่านผู้ชมใช้ได้ ลองเปิดน้ำดูก่อน น้ำแรงมากปิดปิดปิด โอ้น้ำแรงมากเลยครับท่านผู้ชม หลุดไหม อยู่ครับ อยู่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ครับ เป็นการถอดวาล์วมาล้างครับใช้ที่ได้ผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณการรับชมนะครับ นี่ครับ หยดลงมา อยู่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ